ตรียมตัวให้ดี7วันนี้คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่นะ ดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยโอกาสทางการเงินของคุณมาแล้วมีโอกาสที่จะมีคนหยิบยื่นโอกาสทางการเงินมาให้กับคุณหรือมีโอกาสว่าคุณจะได้โชคได้ลาภได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินก้อนโตนะมีโอกาสที่จะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้คุณหรือว่ามีโอกาสว่าจะมีคนมาบอกข่าวดีนะมอบโอกาสดีๆมอบสิ่งดีๆให้กับคุณมีโอกาสว่าคุณงามความดีของคุณจะส่งผลหรือสิ่งที่คุณลงมือทำนะความพยายามของคุณจะสำเร็จนั่นหมายความว่าคุณทำงานอยู่แล้วเนาะมีโอกาสเหลือเกินว่าผลจากการทำงานของคุณนะคะความสามารถศักยภาพของคุณจะทำให้คุณมีโอกาสในเรื่องของการเพิ่มเงินเดือนได้เงินพิเศษได้เบี้ยขยันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือได้โอกาสดีๆที่จะได้เพิ่มเงินเดือนหรือได้รับโอกาส เป็นรายได้เสริมก็ได้นะหรือว่าเงินพิเศษอะไรบางอย่างคุณจะได้เงินก้อนนะพูดง่ายๆนะหากคุณหางานอยู่มีโอกาสว่าจะได้งานที่เงินเดือนเยอะกว่าเดิมหากคุณทำธุรกิจนะทำการงานอะไรต่างๆเป็นธุรกิจของตัวเองก็ต้องบอกเลยจะมีลูกค้าลูกหาเข้าเยอะค้าขายดีค่ะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รัวๆหรืออาจจะได้ลูกค้ารายใหญ่เนาะที่จะเอาเงินเอาทองมาให้เป็นก้อนใหญ่เป็นกอบเป็นกำนะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะในเรื่องโชคลาภในเรื่องโชคลาภเนี่ยต้องบอกเลยจะมีคนหยิบยื่นโชคลาภให้กับคุณทำให้คุณมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตได้โชคได้ลาภได้ความสำเร็จในชีวิตแล้วมาทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยต้องบอกเลยราบรื่นและเป็นอิสระทางการเงินนะเป็นในเรื่องของความรักคุณจะได้พบกับความรักแบบสายเปย์ทุ่มเทเปย์ให้ทั้งกระเป๋านะ